ติดขัดนั่นเองนะครับ
ครับ เวลาลูกค้าชาวต่างประเทศเนี่ย ลงจากรถผมไปเนี่ย ผมจะเตือนเขาว่าลืมอะไรไว้ในรถผมหรือเปล่าเนี่ยผมจะพูดว่าไงครับผม
ก็บอกว่าอย่าขี้ลืมนะล้อเล่นครับ <laughs> ก็บอกว่า make sure
ครับ
you have everything.
อืม
Make sure ก็แปลว่าทำให้แน่ใจนะครับ
ครับ
น่าจะรู้จักคำว่า sure คนไทยก็ใช้ทับศัพท์ sure ใช่ไหมครับ
แน่ใจ
sure แน่ใจครับ แต่ชาวต่างชาติก็จะออกเสียงว่า sure
ชั่ว
ใช่
ไม่ใช่ชั่วนะ
ไม่ใช่ชั่วนะครับ ไม่ใช่ชัวร์ไม่ใช่ชั่วนะครับ sure นะครับ
ครับ
make sure คือทำให้แน่ใจนะครับ you have ก็คือคุณมีทุกสิ่งทุกอย่าง คือแปลตรงตัวมันอาจจะทำให้งงนิดหน่อยนะครับ หมายถึงว่าทำให้แน่ใจว่าคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเอาขึ้นรถนะครับ
อ๋อ
ให้เรียบร้อยนะครับ หรือว่าถ้าจะแปลให้มันเข้าใจมากขึ้นก็คือ กรุณาตรวจสอบสิ่งของของคุณนะครับ
อื
Make sure you have everything นะครับ
ม
โอเค ตาท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ ลองพูดตามอดัมนะครับ Make sure you have everything นะครับ Make sure ไม่ใช่ sure นะครับ ไม่ใช่ชั่วนะครับ Make sure you have โดยที่คำว่า have ลงท้ายด้วยเสียง v นะครับ have แล้วคำว่า everything เนี่ยเป็นคำที่ออกเสียงยากนะครับ เพราะว่ามันมีเสียง v แล้วก็เสียง th ด้วยนะครับ everything everything แปลว่าทุกอย่างนะครับ กรุณาตรวจสอบสิ่งของของคุณนะครับ Make sure you have everything นะครับผม ถ้าอยากจะพูดอย่างเป็นทางการมากขึ้นก็ใช้ประโยคว่า Please check your belongings ที่แปลว่ากรุณาเช็คสิ่งของหรือว่าข้าวของของคุณนะครับคำว่า please ก็คือกรุณาใช่ไหมครับ ส่วนคำว่า check ก็แปลว่าเช็คนั่นเองครับ ก็คือตรวจดูนะครับ แล้วคำว่า your ก็คือของคุณ แล้ว belongings คือสิ่งของหรือว่าข้าวของต่างๆนะครับ โอเค ตาท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ Please check your belongings. Please check your belongings. กรุณาเช็คตรวจดูสิ่งของของคุณนะครับ ไม่ทราบว่ามีอะไร